ในที่สุดฉันก็หนีออกมาจากบ้านนอกได้ ฉันนั่งรถไฟกลางคืนไปสู่เมืองใหญ่ ความฝันกำลังรอฉันอยู่ที่นี่ ชีวิตที่หรูหราแบบชาวติ๊กต็อกสุดเท่ ในตอนเช้าฉันได้พบกับนายหน้าขายบ้าน และฉันก็ให้เงินเก็บไว้ทั้งหมดกับเขา ครึ่งชั่วโมงต่อมา ฉันก็อยู่ที่ประตูห้องเช่า ฉันเช่าที่นี่ก่อน อีกไม่นานฉันจะต้องรวยแน่ๆ แล้วฉันจะย้ายไปอยู่ในตัวเมือง ฉันใช้กุญแจเปิดล็อก แต่มันไม่พอดี แปลกมาก จากนั้นประตูก็เปิดออก มีชายคนหนึ่งจ้องมองฉันจากอพาร์ตเมนต์ ฉันไม่เข้าใจ ฉันโทรหานายหน้าทันที แต่เขาไม่รับสาย แล้วฉันก็รู้ ฉันโดนโกง ฉันอยากจะร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง ฉันถูกทิ้งไว้ข้างถนนในเมืองที่ไม่คุ้นเคย ไม่มีเงิน ไม่มีหลังคาคลุมหัว ฉันต้องหางานทำ ฉันไม่คิดกลับไปหาพ่อแม่ การกลับไปหมายถึงการยอมรับความพ่ายแพ้ พวกเขาเอาแต่พูดเสมอว่าฉันไม่พร้อม ฉันเดินไปตามถนนอย่างสิ้นหวัง แต่จู่ๆฉันก็เห็นโฆษณาที่กำลังมองหาแม่บ้านให้คุณยายวัย แปดสิบ ปี โดยมีที่อยู่อาศัยให้ นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะไม่ต้องอยู่ข้างถนน ฉันไปตามที่อยู่ ประตูถูกเปิดออกโดยชายผู้เย่อหยิ่งชื่อสตีฟ ผู้อ้างว่าเป็นหลานชายของคุณแมสสัน และบอกว่าเขาอยู่บ้านนี้กับเธอ หลังจากนั้นสตีฟก็เรียกฉันเข้าไปในบ้าน และบอกว่าอย่าแตะต้องอะไรล่ะ น่ารังเกียจชะมัด เมื่อฉันก้าวผ่านประตู ฉันก็ตะลึง นี่เป็นคฤหาสน์ของเศรษฐีตัวจริง มีเฟอร์นิเจอร์ของอิตาลี และแจกันราคาแพงทุกที่ หรูหราอะไรแบบนี้เนี่ย สถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับชาวติ๊กต็อก สตีฟบอกฉันทันทีว่ามิสแมสสันเป็นเศรษฐี และฉันต้องดูแลบ้านให้เป็นระเบียบ และคอยเฝ้าดูแลเธอเพื่อที่เธอจะได้ไม่บาดเจ็บ ในทางกลับกัน ฉันจะได้รับเงินก้อนโตและห้องในคฤหาสน์ยอดเยี่ยมมาก ในเวลาเพียงหนึ่งเดือน ฉันจะสามารถเช่าอพาร์ตเมนต์ในตัวเมืองและเสื้อผ้าแบรนด์เนมได้ ฉันรีบตกลงและเซ็นสัญญา สตีฟออกไปทำธุระ และบอกให้ฉันแนะนำตัวกับเจ้าบ้าน มิสแมสสัน ฉันเข้าไปในห้องนั่งเล่น ทันใดนั้นก็มีการยิงเกิดขึ้น ความเจ็บปวดแล่นผ่านไหล่ของฉัน และด้วยความตกใจ ฉันโยนตัวเองไปหลังโซฟาชนใส่รูปปั้น อะไรกันเนี่ย ฉันสังเกตเห็นสีบนไหล่ของฉัน มันคือเพนบอล ออกมาเถอะเจ้าโจรน้อย มีเสียงพูดแล้วฉันก็เห็นหญิงชราถือเพนบอล แล้วเธอก็ยิงฉันอีก เธอจะบ้าหรือไง ฉันตะโกนว่าฉันเป็นแม่บ้านคนใหม่ของเธอ แต่หญิงชรายิ้มประหลาด และกดปุ่มที่ผนัง มันคืออะไร ในขณะเดียวกันก็มีการ์ดบุกเข้ามาในบ้าน พวกเขาตรึงฉันไว้ทันที เดี๋ยวก่อน คุณเข้าใจผิดแล้ว เป็นหญิงชราคนนี้ที่กำลังยิง แต่พวกตัวใหญ่ลากฉันไปหาตำรวจ ฉันต้องนั่งอยู่ในห้องขังสกปรกเป็นเวลาสองชั่วโมง จนกระทั่งสตีฟมาหาฉัน เขาพูดอะไรบางอย่างกับตำรวจ และพวกเขาก็ปล่อยฉันไป ฉันขอบคุณสตีฟ แต่บอกว่าฉันจะไม่ทำงานให้หญิงชราที่บ้าคลั่งคนนี้ จากนั้นสตีฟก็จับแขนฉันแน่น เขาขู่ว่าฉันทำรูปปั้นราคาแพงแตกและเป็นหนี้มิสแมสสันเป็นเงินจำนวนมาก ดังนั้นฉันจะจ่ายตอนนี้หรือฉันจะทำงาน ทำไมฉันถึงโชคร้ายจัง ฉันเริ่มเกลียดหญิงชราคนนั้น สตีฟให้ฉันนั่งรถกลับมา บอกให้ฉันทำความสะอาดพื้นคฤหาสน์ ยอมแพ้ในการทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว ฉันเปิดใน ติ๊กต็อก และแสดงหาดสุดหรูให้ผู้ติดตามของฉัน ดูสิ ชีวิตฉันดีสุดๆ แต่แล้วมิสแมสสันก็เข้ามาในห้องนั่งเล่น การไลฟ์สิ้นสุดลง ให้ตายสิ เธอบอกว่าคนรับใช้ต้องทำตามความต้องการของเธอทุกอย่าง และวันนี้เธออยากมีสัตว์แปลกๆในบ้าน เช่นงู ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฉันพบพวกแอนิเมเตอร์ที่เลี้ยงงูบนเว็บไซต์หนึ่ง แล้วพวกเขาก็มาที่คฤหาสน์เพื่อทานมื้อค่ำ การเห็นงูทำให้ฉันเวียนหัว แต่มิสแมสสันยินดีมาก ขณะที่แอนิเมเตอร์กินของว่างในครัว มิสแมสสันเล่นกับงูที่เลื้อยคลานไปมา น่าเสียดายที่พวกมันถูกขังไว้ เธอคร่ำครวญ แล้วทันใดนั้น มิสแมสสันก็เปิดฝา เธอกำลังทำอะไรอยู่ งูกระจายตัวไปทั่วบ้านทันที มิสแมสสันวิ่งตามพวกมันด้วยความดีใจและทิ้งฉันไว้คนเดียว แล้วสตีฟก็กลับถึงบ้านเมื่อเขาเห็นงูบนพื้นและฉันกับโหลแก้วที่ว่างเปล่า เขาเริ่มตะโกนใส่ฉันบอกให้ฉันรีบจับพวกมันให้หมด ฉันตัวสั่นเมื่อนึกถึงสัตว์เลื้อยคลานตัวลื่น แต่ไม่มีทางอื่น ฉันเอาไม้ถูพื้นออกจากห้องด้านหลังแล้วไปหางู แต่มันเลื้อยไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ทั้งบนผ้าม่าน ทั้งใต้โซฟา ทั้งในแจกัน ทันใดนั้น หนึ่งในนั้นก็ตกลงมาตรงหน้าฉัน ฉันเกือบตายด้วยความตกใจ รีบโยนมันเข้าไปในโหลแก้ว งูทั้งหมดจึงถูกขังอีกครั้ง แต่สตีฟยังคงโกรธ เขาขู่ฉันว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เขาจะแจ้งตำรวจ และฉันไม่เพียงแต่ต้องจ่ายหนี้ แต่ยังต้องติดคุก ได้โปรดอย่า ฉันขอร้อง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับมิสแมสสัน เธอแย่แน่ สตีฟขู่ และเดินกลับไปที่ห้องของเขา เย็นวันนั้น ฉันอยู่ที่ห้อง หวังว่าจะได้ถ่าย ติ๊กต็อก อย่างน้อยหนึ่งวิดีโอในคืนนี้ แต่มันไม่ใช่ หญิงชราโทรหาฉัน และสั่งให้ฉันร้องเพลงกล่อมเธอ นี่มันบ้าชัดๆ หลังจากเพลงกล่อมเด็กที่ไม่ได้เรื่องของฉัน เธอบอกให้ปิดหน้าต่างอย่างเย็นชา แต่บานพับเจ้ากรรมดันติด หญิงชราไม่ยอม และฉันต้องออกไปข้างนอกเพื่อปิดหน้าต่างจากด้านนอก แต่แล้วประตูก็ปิดดังปัง ฉันวิ่งไปที่หน้าต่างของมิสแมสสันด้วยความตกใจ แต่มันถูกปิดไปแล้ว หญิงชราเจ้าเล่ห์ ฉันกดออด แน่นอนว่าไม่มีใครตอบ เฮ้อ ช่างมันสิ ฉันเดินไปตามตรอกร้างเพื่อหาที่พัก แต่แล้วฉันก็ถูกคนจรจัดทัก มีคนเข้ามาหาฉันและขอเงิน ฉันแทบวิ่งหนีพวกนั้นไม่ทัน แล้วฉันก็กลับไปที่บ้านของเศรษฐีนีจอมบ้าคลั่งในตอนเช้า และครั้งนี้ ประตูเปิดออก แปลกมาก เมื่อฉันขึ้นไปชั้นบน ฉันมองเข้าไปในห้องของมิสแมสสัน แล้วตกใจ มันยุ่งเหยิงมาก และตัวหญิงชราก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ไม่นะ สตีฟต้องฆ่าฉันแน่ๆ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาและพบว่าเธอหายไป แล็ปท็อปของฉันเปิดอยู่บนโต๊ะ ฉันวิ่งไปหามัน เกินไปแล้ว หญิงชราได้จองตั๋วเครื่องบิน และเที่ยวบินจะออกในอีกหนึ่งชั่วโมง ฉันเรียกแท็กซี่และรีบไปที่สนามบิน แต่การ์ดไม่ยอมให้ฉันเข้าไปโดยไม่มีตั๋ว ให้ตายสิ แล้วฉันก็เห็นมิสแมสสันอยู่ที่เคาน์เตอร์ ฉันพุ่งไปหาเธอทันที ฉันจับเศรษฐีนีชราได้แล้ว แต่การ์ดเข้ามาจับฉัน แล้วมิสแมสสันก็โกหกว่าฉันเป็นหลานสาวของเธอ พวกเขาจึงยอมปล่อยฉันไป ว้าว ทำไมเธอถึงช่วยฉันเนี่ย ฉันขอบคุณเธอ แต่เธอบอกว่าฉันต้องไปกับเธอ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะรู้ตัว มิสแมสสันก็ให้ตั๋วกับฉัน และเราก็ขึ้นเครื่องบิน หญิงชราหลับไปบนเครื่องทันที แล้วฉันก็ได้รับข้อความสุดโกรธจากสตีฟว่าเธอทำอะไรกับมิสแมสสัน ยายอยู่ที่ไหน จบกันตอนนี้มันถึงจุดจบแล้ว เมื่อถึงที่หมายแล้ว ฉันต้องชักชวนเศรษฐีนีชราให้กลับทันที แต่ทันทีที่เครื่องบินลงจอด หญิงชราก็วิ่งหนีฉันไป ฉันวิ่งตามเธอให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันเพิ่งเห็นเธอที่ลานจอดรถเท่านั้น เธอก็ขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่งและจากไป ฉันมองไปรอบๆอย่างสับสน มีจักรยานของใครบางคนจอดอยู่ใกล้ๆ แม้ไม่กล้าคิดแต่ฉันก็ขึ้นจักรยานแล้วปั่นตามรถแท็กซี่ไป ไม่นานรถก็หยุดที่ชายฝั่ง ฉันเหงื่อออกมากมาย แต่ฉันก็พบกับหญิงชรา ฉันกำลังจะตะโกนใส่เธอ แต่เธอโอบไหล่ฉันแล้วหมุนตัวฉันไปรอบๆ ดูสิ เธอพูดแล้วฉันก็ลืมทุกสิ่ง ตรงหน้าฉันคือมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ใต้แสงอาทิตย์ตกดิน ที่นี่ดีมากใช่ไหม ฉันได้ยินมิสแมสสันถาม ฉันพยักหน้า ไม่สามารถละสายตาจากมหาสมุทรได้เลย แต่แล้วฉันก็นึกถึงสตีฟได้ และบอกว่าเราควรจะบินกลับ ฉันยังต้องทำงานจ่ายหนี้ค่ารูปปั้น และฉันก็ไม่ต้องการปัญหาใดๆ เธอตอบว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินเรื่องนี้ เธอบอกว่าเธอจะจัดการกับหลานชายของเธอเองถ้าฉันอยู่ต่อกับเธออีกวัน เธออยากเห็นทะเลมาตลอด ฉันลองคิดดู ข้อเสนอนี้ช่างน่าดึงดูด และฉันก็เห็นด้วย ฉันสามารถถ่ายวิดีโอเจ๋งๆกับทะเลได้ แต่หญิงชราไม่คิดจะนั่งนิ่งแม้แต่นาทีเดียว เราใช้เวลาในวันรุ่งขึ้นขี่เจ็ตสกี กินอาหารแปลกๆ และเก็บเปลือกหอยบนชายหาด มันไม่เหมือนกับการพักผ่อนของคนรวย แต่น่าแปลกที่ฉันชอบมัน ฉันรู้สึกเหมือนได้ใช้ชีวิตเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ฉันรู้สึกทึ่งมากจนไม่ได้ถ่ายอะไรใน ติ๊กต็อก เลย มิสแมสสันเล่าถึงตัวเองมากมาย เธอเคยเข้าร่วมการผจญภัยที่อันตรายและเคยกระโดดร่มด้วย ว้าว ชีวิตของเธอมีสีสันกว่าคนดังใน ติ๊กต็อก มาก แล้ววันนี้ก็จบลงและถึงเวลาเดินทางกลับ แต่มิสแมสสันมาหาฉันพร้อมกับกลุ่มฮิปสเตอร์และเด็กผู้หญิงที่มีรอยแผลที่ไหล่ หญิงชรากล่าวว่าเธอกำลังจะไปงานเทศกาลพังกับพวกเขา เดี๋ยวนะ เธอสัญญาว่าจะกลับบ้าน ฉันเตือนเธอเรื่องข้อตกลงของเรา แต่ทันใดนั้นมิสแมสสันก็หยุดนิ่ง เธอเงียบลง ตัวแกว่งไปมา และล้มลงกับพื้น พระเจ้า เธอเป็นลม ฉันรีบพาเธอไปโรงพยาบาล ฉันรออยู่นานมาก ท้ายสุดคุณหมอก็เชิญฉันไปที่ห้อง มิสแมสสันนอนหน้าซีดอยู่บนเตียง ฉันดีใจมากที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันนั่งลงข้างๆเธอ มิสแมสสันถอนหายใจและยอมรับว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ฉันเริ่มร้องไห้ แต่ทำไมเธอถึงไม่รับการรักษาล่ะ เศรษฐีนีชราตอบว่าเธอจะไม่เสียเวลาชีวิตไปกับโรงพยาบาล เธอต้องการใช้ชีวิตในวันที่เหลืออย่างเต็มที่ ฉันใช้เวลาทั้งเย็นคุยกับมิสแมสสันจนกระทั่งเธอหลับไป เธอรู้สึกขอบคุณฉันมากที่อยู่เคียงข้างเธอ และฉันรู้สึกตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันผูกพันกับเธอมาก แล้วสตีฟก็ลุกพรวดพราดเข้ามาในห้อง กลับบ้านไปเก็บข้าวของ เธอต้องไปหาตำรวจ เขาพูดกับฉัน และผลักฉันออกจากห้อง ฉันเดินโซเซไปยังทางออก รู้สึกพ่ายแพ้ ควรทำยังไงต่อไปดีนะ ฉันกำลังจะออกจากโรงพยาบาล แต่แล้วฉันก็หยุด ฉันปล่อยมันไว้แบบนี้ไม่ได้ อย่างน้อยฉันก็อยากจะบอกลาเธอก่อนที่ฉันจะจากไป เมื่อฉันกลับไปที่โรงพยาบาล ฉันได้ยินเสียงของสตีฟที่โถงทางเดินคุยโทรศัพท์ใครบางคน สตีฟบอกว่าหญิงชรากำลังจะตาย และเขาจะกลายเป็นเจ้าของสมบัติของเธอ แล้วเขาก็ไปหาหมอ บอกว่าเขาตกลงที่จะทำการการุณยฆาต มิสแมสสันจะได้ไม่ทรมาน ฉันรู้สึกเย็นเฉียบกับความสยองขวัญนี้ สตีฟโหดร้ายมาก เขาเอาชีวิตของคนอื่นไปทิ้งได้ยังไง และทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ได้เงิน ฉันรอจนกระทั่งสตีฟและหมอจากไป และฉันเดินไปหามิสแมสสัน ฉันบอกเธอว่าเราต้องวิ่ง และฉันลากเธอออกจากห้องไปในอ้อมแขนของฉัน แพทย์สังเกตเห็นเราที่ทางเดิน แต่เราเข้าไปในลิฟต์ทัน และเราไม่ถูกจับได้ เย็นวันนั้นเรานั่งคุยกันริมทะเล มิสแมสสันสัญญาว่าจะกำจัดสตีฟและเสนอที่จะให้ฉันอาศัยอยู่ในบ้านของเธอโดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ ฉันขอบคุณเธอแต่ปฏิเสธและบอกว่าฉันจะมาเยี่ยม แต่ฉันไม่ได้อยากรวยและมีชื่อเสียงใน ติ๊กต็อก อีกแล้ว ฉันอยากเป็นเหมือนมิสแมสสันที่ใช้ชีวิตทุกช่วงเวลาอย่างเต็มที่เพื่อตัวเอง